เรื่องนี้หน่อยค่ะว่ามันจะสนุกครบรสแค่ไหน
ครับก็ภาพยนตร์เรื่องศึกค้างคาวกินกล้วยนะครับก็เป็นภาพยนตร์ที่บอกเล่าเกี่ยวกับดนตรีไทยนะครับที่อยู่ในยุคที่ตกต่ำที่สุดนะครับฉะนั้นแก๊งค้างคาวกินกล้วยเนี่ยก็เลยกลับมาทวงคืนความเป็นดนตรีไทยให้กลับมาเป็นของคนไทยครับฉะนั้นภาพยนตร์เรื่องนี้จะบอกเล่าเกี่ยวกับดนตรีไทยที่กำลังจะสูญหายไปนะครับแล้วก็ผนวกกับมันมีความเข้มข้นเกี่ยวกับเรื่องความรักสามเศร้าครับของพีชพัชระของเก้าจิรายุนะครับแล้วก็ของน้องโจริญ4EVE นะครับที่ต้องมาห้ำหั่นแย่งชิงเกี่ยวกับเรื่องความรักพร้อมกับดนตรีไทยด้วยนะครับผมฉะนั้นหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่ครบรสครับผม
พูดถึงพี่ชอบ้าง
ครับ
พูดถึงการกำกับภาพยนตร์เรื่องนี้หน่อยค่ะพี่
ก็ค่อนข้างระห่ำ
พี่เดินขึ้นมาข้างหน้าก็ได้
ยืนปกติได้เลยพี่ โอเค
โอเคไม่เคยไง
ครับผมครับ
แค่ไหนคะ
ก็ระเบิดภูเขาเผากระท่อม <laughs> อารมณ์ประมาณนี้ก็คืออย่างแค่ตัวอย่างเนี่ยก็ยิงกันตุ้มตามตุ้มตามนะฮะก็สนุกดีครับก็สะใจดี
สะใจดี
สะใจ
เอาน้องโจรินมาแกล้งมาทำอะไรหรือเปล่าหนูก็แกล้งอะไรหนูหรือเปล่า
คือหนูไม่อยากพูดเดี๋ยวจะเป็นข่าว
เฮ้ยเด็ด ไม่ได้แกล้งน้อง คือแบบว่าอยากปั้นน้อง
หนูโดนอะไรบ้างคะอะไรได้เลย
พูดไปหนูพูดไป
พี่ ไม่ล้อเล่นอยู่กับพี่สนุกมากค่ะ พี่แบบเลี้ยงดีมาก ดูแลดี คอยสอนเรื่องต่างๆมากมายแบบ take care
น้องเรียนรู้ด้วยตัวเอง
ดีค่ะดีค่ะสนุกสนุกบรรยากาศในกองสนุกมาก
เรื่องนี้เราต้องแบบว่าหนีอะไรขนาดไหนไหมวิ่งหนี ระเบิด
ก็เนี่ยค่ะระเบิดตึกเผากระท่อมทุกอย่างอยู่ในนั้นหมดนะคะ
คืออะไรที่แบบว่าลูกผู้หญิงไม่เคยทำ โจลินทำครับ
4EVE นะเขา
โจลิน4EVE ทำครับ ผมขอโทษครับที่ผมเอาโจลิน4EVE มาระเบิดภูเขาเผากระท่อมครับ
เดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นกันในเรื่องค่ะว่าพี่แปนทำอะไรกับหนูบ้าง
ครับ ไม่ใช่อย่างนั้น
พูดถึงการพูดถึงเรื่องนี้หน่อยค่ะว่ามันแตกต่างจากภาพยนตร์ที่เราเคยรับเล่นมาอย่างไรบ้าง
ก็จริงๆแล้วอ่ะคือผมแบบผมก็คิดว่าผมก็ได้เล่นมาหลายบทนะแต่ว่า เรื่องเนี้ย พอพี่แปงเขาบอกว่าเฮ้ยมาเล่นอันนี้นะผมคิดว่าเฮ้ยเรายังไม่เคยเล่นอย่างนี้จริงด้วยว่ะ ไม่เคยเล่นเป็นทหารเลยเชื่อผมไหม คือไม่เคยเล่นเป็นคนแบบว่าเคร่งขรึมอะ ไม่ค่อยได้เล่นคนไม่ค่อยเชื่อตอนแรกผมก็ถามว่าเอาจริงเหรออะไรเงี้ยแต่เขาบอกว่าได้นายทำได้อะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างแบบเพราะตอนแรกเขาบอกว่า หนังตลกก้าวหนังตลกเลย แต่ให้ผมมาเครียดทั้งเรื่องเลยนะ แบบเหมือนโดนหลอกมานิดนึงอะไรเงี้ยครับแต่โหแต่เรื่องนี้มันคือมันครบรสอะครับแล้วนักแสดงทุกคนก็คือเป็นเหมือน เคมีมันไปด้วยกันครับ
คือทุกคนก็ทำงานร่วมกันมา
ใช่ครับ
ครับ
หมูเติ้ลบ้างค่ะ
ครับ
หมูเติ้ลไปซื้อน้ำให้หน่อยดิ
เฮ้ย
หยอกหยอกหยอกอันนี้หมูเติ้ลมา
ตรงกลางนี่
แก๊งหกฉากอยู่ในเรื่องนี้หลายคนเลย
สนุกมากเลยครับ เป็นประสบการณ์ที่ดีในชีวิต
เก่งอะไร
ที่ผมได้
เป็น pattern
เอาดีๆดิเอาดี
ดีก็จริง ๆ ก็บรรยากาศสนุกสนานครับเพราะมีแต่คนที่สนิทสนิทกันนะครับ มันก็เหมือนไม่ได้เป็นการทำงานเท่าไหร่ แต่ว่าทุกคนก็ดูว่าเต็มที่ตั้งใจนะครับ ผมคิดว่าถ้าเกิดหนังตลกเนี่ยมันก็ต้องตลกจากเบื้องหลังก่อน เพื่อจะส่งความสุขออกมาให้ทุกคนได้รับรู้รอยยิ้มต่างๆ เหล่านั้น
โอ้โห
นะครับผม
อยากเป็นทีมแห่งชาติเลยไม่พูดดีอะ
ผมพูดจากใจนะผมพูดจากใจนะครับ
โอ้โทษ
ผมขอบคุณทุกคนจริง ๆ ที่ให้โอกาสผม
โอ้โห
ได้มีโอกาสแต่งเพลงให้กับภาพยนตร์เรื่องนี้ไหมคะ
เขาสามารถแต่งสดๆตรงนี้ได้เลย
เอาบีดเท่าไหร่
ครูสลาจะด่าผมอยู่แล้ว
นี่
ทำวงการคนแต่งเพลงเสื่อมเสีย เหมือนแบบผมหวัดดีแล้วเขาแบบยิ้มแบบแปลกๆแล้วครูสลา
คือชอบแต่งแบบกลอนสด
แต่งแบบปุ๊บแบบเขาเรียกแต่งปันๆเขาเรียกแต่งแกล้งครับเอาเป็นว่าไปติดตามดูในหนัง
เออ
ซีนแต่งเพลงสดๆเนี่ย
เฮ้ย มี
ไม่มี
พูดทำไมอ่ะ
ขอบคุณทุกคนมากครับที่ให้โอกาสผมขอเชิญพี่นายครับ
ครับผมครับตรงนี้นะครับครับผม
น้องชายไปชักชวนพี่นายเข้าเล่นเรื่องนี้ได้ยังไงคะเนี่ย
ก็เขาชักชวนเข้าวงการ
ครับ
ภาพยนตร์ของศึกค้างคาวกินกล้วย
ผมก็เอาเหยื่อไปล่อเขาก่อน
ใช่
ทีนี้เขาก็แบบเฮ้ยจะออกมาจะออกไม่ออกเพราะเขากลัวแสง
ผมดำน้ำอยู่
คนไม่ใช่ปลาชะโดไอเวน
อะไรของเจ้าเนี่ยไอ้เจ้าพนุพันธ์เนี่ยเอาอย่างนี้นะจริงๆแล้วเจแปนก็มีโอกาสได้คุยกันคร่าวๆครับน้องเหมือนมาถาม
เกี่ยวกับดนตรีไทย
เกี่ยวกับดนตรีไทยว่ามันคืออะไรอะไรประมาณไหนอะไรเงี้ยครับแต่ก็เหมือนก็ได้คุยกันแลกเปลี่ยนกันว่าจริงๆแล้วดนตรีไทยต้องทำอะไรแบบไหนตอนนั้นพอวันหนึ่งเจแปนบอกว่าเฮ้ยพี่นายสรุปมันเสร็จแล้วนะหนังเสร็จแล้วเดี๋ยวผมบอกนะพี่ต้องมาเล่นให้ผมนะอะไรเงี้ยก็ตกปากรับคำครับน้องก็ยินดีช่วยเหลือ
ในฐานะก็เป็นผู้กำกับ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยคือยังเขายังไม่รู้นะว่า character เขาคืออะไรนะ
คือรับไว้ก่อน
รับไว้ก่อนไม่รู้ตอนนั้นร้อนหรือเปล่าไม่รู้นะ
แล้วรู้ไหมว่าค่าตัวเขาไม่ให้
ก็ไม่รู้ คือวันที่ผมไปถึงกองเนี่ย อันนี้คือขออนุญาตระบาย
เอาเรื่องจริงเลยนะเรื่องจริงเลยนะ
ผมไปถึงกองเนี่ย ผมรู้แค่ว่าผมเล่นเป็นอาจารย์สอนดนตรีไทยแค่นั้นเลย
ครับ
พอไปถึงปุ๊บ
เออ
มันจับผมถอดทุกอย่างออกจากร่างกายแล้วเอาหนวดเอาผมอะไร คันหนู
ซาดิสมากเลยพี่โชว์
ผมใส่ตั้งแต่6 โมงเช้าผมไม่ได้ถอดอีกทีตอนตี 2ผมนั่งกินข้าวแบบแปลพี่ถอดหมดจะถอดจะถอดเดี๋ยวจะถ่ายต่อพี่ถ่ายต่อ
แต่งตัวอะไร
ถ้าไม่บอกรู้ไหมว่านั่นคือพี่นายอ่ะ
เอาจริงนะ
ครับ
ผมถ่ายรูปส่งไปในกลุ่มแม่ผมไล่กลับมาบอกว่า แม่ผมเป็นครอบครัวผมนะแม่ผมไล่กลับมาว่า ใครเนี่ย ไอ้แฟนคนทางบ้านจำกูไม่ได้แล้วนะ
แต่แค่น้ำเสียงพี่แค่กระแอมออกมาคือเขารู้เลยว่านี่คือนาย เออ
สาธุขอเป็นเช่นนั้นเถิด
ครับ
ในฐานะผู้กำกับกดดันอะไรไหม
คือสำหรับผมรู้สึกว่าผมทำหน้าที่เนี่ยเป็นผู้กำกับกับพี่ชอเนี่ยเต็มที่แล้วตั้งแต่ทำบทมา1ปีเต็มนะครับแล้วก็เตรียมงานถ่ายทำประมาณอีกหนึ่งเอียก ครึ่งปีเต็มนะครับผมรู้สึกว่าเราได้คัดสรรวัตถุดิบที่ดีแล้วและเราก็พยายามที่จะปรุงมันสุดความสามารถและเท่าที่แบบเราจะรังสรรค์ให้มัน สนุกได้ฉะนั้นไม่กดดันครับที่เหลือนี่คือเป็นหน้าที่ของท่านผู้ชมเหมือนเป็นลูกค้าผมทำเสิร์ฟปุ๊บท่านผู้ชมก็ชิมชิมปุ๊บก็ติชมได้นะครับแต่อย่าแรง
แต่ถ้าอร่อยต้องบอกต่อนะ
ถ้าอร่อยเนี่ยก็ต้องบอกต่อหรือไม่ก็มาดูซ้ำมากินซ้ำได้
ถ้าไม่อร่อยก็ทำนิ่งๆไปเหมือนไม่เคยกิน
คือถ้าไม่อร่อยหรือมันไม่สนุกเนี่ยเงียบ
ไม่ต้องพูดเอางี้ถ้าท่านอยากพิมพ์ด่าอะไรก็แล้วแต่ไปที่ไอจีหมูเติ้ล เพราะ
ใช่
ไอเติ้ลเสียงน้อยสุดเพราะไอเนี่ยไม่ค่อยลงไอจี
พิมพ์มาไม่ต้องพูดอะไรเยอะเพราะแค่พิมพ์มาว่ากูว่าแล้วแค่นี้กูรู้แล้ว กูว่าแล้วเนี่ย
แต่จริงๆคือมันมีความสนุกที่หลากหลายมีครบรสอย่างนี้ดีกว่า มันแน่นอนครับผม
ครับผม
ฝากภาพยนตร์เรื่องนี้หน่อยค่ะ
พระนางช่วยหน่อย
เมื่อไหร่ยังไงคะ
คือแบบพูดแบบฝากแบบวากได้ไหม
ไม่มีเลยที่ก้าวทำไม่ได้
นี่
เอาเถอะ ไอ้หนูโชว์เขาลูก
ฝากด้วยนะครับสำหรับศึกค้างคาวกินกล้วย
พี่แล้วหนูต้องอยู่กับอะไรอย่างเงี้ยตลอดเวลา
กล้วยใช่ไหมฮะเมื่อกี้
อ่ะฝากเลยค่ะโจลิงค่ะ
ค่ะฝากภาพยนตร์เรื่องศึกค้างคาวกินกล้วยด้วยนะคะทุกคนก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะแล้วก็ในภาพยนตร์ก็จะสนุกกว่านี้แน่นอนค่ะ
เมื่อไหร่ยังไงคะวันไหน
ครับทุกโรงภาพยนตร์นะครับวันที่ 19 กันยายนนี้ครับ กับศึกค้างคาวกินกล้วยครับผม